สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ก็ทรงตอบคำถามเบื้องต้นว่า สมเด็จพระนางเจ้าทรงพระประชวรด้วยภาวะพระสมองขาดเลือด หลังจากที่ทรงเวียนพระเศียรและเซ ขณะทรงออกพระกำลัง แต่ถ้าสาเหตุที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไม่ออกสื่อ พระองค์ทรงตอบว่า ในฐานะพี่เป็นผู้หญิง พี่ย่อมไม่อยากให้คนเห็น เวลาที่ตัวเองยังดูไม่ดี ยังดูไม่สวย ยังดูไม่สวยเต็มที่ พี่ก็อยากให้เห็นพี่ ตอนพี่ดีๆ พี่คิดว่าท่านอยากให้ท่านทรงงานเหมือนเดิม อย่างที่เห็นกันในทีวี ตอนเสด็จหัวหินแล้วเนี่ย ท่านจึงอยากให้คนเห็น ข้าพเจ้าเป็นพระราชินีตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีเศษ ข้าพเจ้าได้ถวายรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้ออกไปช่วยประชาชน แต่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่าย ข้าพเจ้าจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ท่ามกลางประชาชน เพราะข้าพเจ้ารู้สึกว่าคนไทยเรานี่น่ารัก เมื่อข้าพเจ้าเห็นคนอายุน้อยกว่ามารอพบข้าพเจ้าก็เกิดความเอ็นดู ส่วนผู้อายุมากกว่าก็ให้ความเมตตาแก่ข้าพเจ้า ดังนั้นเราจึงอยู่ด้วยกัน ด้วยรู้สึกดีต่อกันเสมอมา และพยายามจะถ่ายทอดน้ำใจไปสู่กันและกัน พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ย้อนคำทำนายแขกเลี้ยงวัว ผู้ทำนายดวงชะตา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครั้งยังทรงพระเยาว์ว่าจะได้เป็นมิ่งขวัญ เป็นราชินี แม่ของปวงชนชาวไทยทั้งแผ่นดิน ครั้งนั้นเมื่อหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์มีอายุราวสองปี ขณะที่พี่เลี้ยงอุ้มอยู่นั้น ก็มีแขกเลี้ยงวัวเข้ามาทำนายทายทักว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะมีบุญวาสนาได้เป็นราชินีในอนาคต ดังที่ท่านผู้หญิงเกณฑ์หลง สนิทวงศ์ณอยุธยาได้เล่าไว้ความว่า วันหนึ่งขณะที่พี่เลี้ยงอุ้มหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เดินเล่น พอดีขณะนั้นมีแขกเลี้ยงวัว ซึ่งเป็นเพื่อนของแขกยามประจำบ้านมาหากัน พอแขกที่มาเหลือบเห็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ก็จ้องมอง พร้อมทั้งกวักมือเรียกพี่เลี้ยง ขอให้เห็นใกล้ๆหน่อย เมื่อเข้ามาใกล้มองดูสักครู่ก็พูดว่า ต่อไปจะได้เป็นมหาราณี พี่เลี้ยงได้ฟังก็ชอบใจ นำไปเล่าให้คนในบ้านฟัง ซึ่งแม้จะเป็นคำทำนายที่ออกจะเกินจริงอยู่บ้าง แต่ก็ทำให้ผู้ได้ฟังปล่อยอมยิ้มด้วยความเอ็นดูในความน่ารักของมหาราณีน้อยผู้นี้ไปตามๆกัน ต่อมาเมื่อหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เจริญวัยขึ้น เลยเป็นเหตุให้คุณพี่ชายทั้งสองคนเอามาล้อเป็นที่ขบขันว่าเป็นราชินีแห่งอบิสซิเนีย บางครั้งถึงกับทำให้ผู้ถูกล้อต้องนั่งร้องไห้ด้วยความอายและเจ็บใจ แต่พี่ชายทั้งสองก็ยังไม่หยุดล้อ กลับเอาเศษผ้าม่านขาดขาดมาทำเป็นธงโบกอยู่ไปมา พร้อมทั้งบอกว่าเป็นธงประจำตัวของพระราชินี ซึ่งสอดคล้องกับหม่อมราชวงศ์กิติวัฒนา ปกมนตรี ที่กล่าวถึงเกี่ยวกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้เพื่อนๆจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ที่ย้ายมาเรียนต่อที่โรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัยฟังว่า มีหมอดูมาที่ตำหนักของท่านพ่อแล้วทายทักว่าจะได้เป็นราชินีโดยที่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เองและเพื่อนฝูงก็มิได้ใส่ใจนัก แต่เพื่อนๆก็ขนานนามว่าราชินีสิริกิติ์มาแต่นั้นแม้จะเป็นเรื่องขบขันของราชสกุลกิติยากร แต่ไม่มีใครคาดถึงว่าในอีก สิบห้า ปีต่อมาคำทำนายของแขกเลี้ยงวัวผู้นั้นจะเป็นความจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระราชพิธีราชาภิเษกสมรสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์จึงจัดขึ้นณวังสระปทุมโดยมีสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าเสด็จเป็นองค์ประธาน ต่อมาพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ได้เสด็จกลับไปยังสวิตเซอร์แลนด์เพื่อทรงรักษาพระองค์และทรงศึกษาต่อจนกระทั่งพระองค์มีพระประสูติการสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและเมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอมีพระชันษาที่สามเดือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีจึงเสด็จนิวัตประเทศไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระหว่างที่ผนวดและได้ปฏิบัติพระราชภารกิจแทนพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถสนองพระราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เฉลิมพระอภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ